พอบารอนเนสรู้ข่าว เธอก็คิดว่าครูเอราต้องสั่งให้คนเข้ามาลอกไอเดียการทำชุดของเธอแน่ๆ ด้วยความกลัวบารอนเนสก็เลยสั่งให้นำชุดทุกตัวไปเก็บไว้ในตู้เซฟ โดยเฉพาะชุดอัญมณีที่เอสเตียราเป็นคนทำ ชุดนั้นต้องเก็บไว้ให้ดีที่สุด หลังจากทุกคนกลับไปทำงาน เอสเตียราก็แอบใช้เข็มเล่มหนึ่งแทงเข้าที่ประตูตู้เซฟ ดูเหมือนว่าเอสเตียราคงวางแผนที่จะทำอะไรอยู่แน่ๆ หลายวันหลังจากนั้น บารอนเนสก็ได้จัดงานแฟชั่นโชว์ขึ้นที่โรงงานของตัวเอง แขกในงานมากมายที่ได้รับเชิญ พวกเขาก็มารอรับชมความอลังการของงานในครั้งนี้ ทว่าก่อนจะเริ่มงานมันก็ดันเกิดปัญหา เมื่อจู่ๆประตูตู้เซฟที่บารอนเนสได้เก็บชุดก็เปิดไม่ได้ ทีมงานช่างที่กำลังเร่งมือเปิดก็ทำงานกันสุดชีวิต เพื่อเปิดประตูให้ได้ก่อนบารอนเนสเขกหัวแตก หลังจากเปิดประตูได้ สิ่งแรกที่ออกมาจากประตูก็ดันเป็นผีเสื้อมากมายนับพัน ที่พากันบินออกมาทั่วทั้งงาน แขกในงานพอเห็นฝูงผีเสื้อก็พากันตกใจวิ่งออกไปกันหมด ส่วนบารอนเนสที่ยืนรอให้ผีเสื้อออกไปให้หมดก่อนก็เลยได้เห็นว่า ผีเสื้อพวกนี้มันออกมาจากชุดอัญมณีของเอสเตียรา ที่แท้เครื่องประดับบนชุดมันคือรังดักแด้นั่นเอง ทีนี้บารอนเนสก็รู้แล้วว่าใครคือครูเอรา